พอลมหนาวก็พัดพยายามราตรีแย่โซพีก็ออกมาที่ไทยนั้นจำ ชีวิตยายแหลมนานาต้องพึ่งพาและสิ่งเพลงยองนำฟังแต่ละออกเขารักยังตามแค่สู้ทนความเก่งงามก็ลายไป ผมเดินกับไม่เดินเดินอะไรและทำเพลงก็ด้วยจังหวะดี พออยากย้ายและใจเอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่นี่ละคือจะกี่สตังขอดูเอวแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกหน่อยครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อย่าอย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่วไม่มีใครรู้จักเราหรอกเพราะว่าเราอยู่ต่างถิ่นหรืออาจจะมีก็ได้นะ เปิดเพลงยูริฉ่ำมาก เร็ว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  เอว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  อาร์ตปุ๊บอาร์ตปุ๊บอย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่ว น้องยูริน้องยูริน้องสกายอย่าแผ่วอย่าแผ่ว แม่คิงแม่คิงแม่คิงน้องสแตมสแตมแม่วิกกี้พี่จูนี่ลุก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  เดี๋ยวแล้วลุกลุกลุก ไปไปไป บัดเดยายแหลมกินเหล้า ผมยาวและสีขาวต้องจำเนี่ยเนี่ยมันเปรี้ยวแทนเฝ้ารักนี่ลูกหอยดำพัดวีเอาใจไป เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาโทกันไม่ได้ มาดันเตะกันเดียวภาษาใจถ้าอยากจะดูก็ออกไปที่โตเกียวมิวสิก ว้าว โตเกียวเราดังถึงเวียดนามเลยนะบอกไว้ก่อน ขนาดขนาดคนไทยเรือยังรู้จักเลยบอกว่าโตเกียวสู้ๆแม่จริงแม่จริงเนี่ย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  เอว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  พี่มาเดียวแม่แม่อย่าแผ่วแม่ เฮ้ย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  บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวละสีเขาก็อดชัง มันเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกหอยนะ พักวีเอาใจไม่มาหอยที่แท้เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังมาดูกันไม่ได้ มาดัดเตะกันเจอแบบจะใจถ้าอยากจะดูก็ไปที่ สุดยอด โตเกียวมิวสิกค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเด้อบริษีรองต่อเสียงเบิดเหรอเด้อ เสียงปรบมือให้ คนสนใจ ฉันจะเล่าข่าวต้องย้อนไป แล้วยิ่งแกได้ไม่จับพอดี มาดุมตกแรงอมเอียงกายฉันจะเรียนรายมาไปดูพอเอง พอลมหนาวก็พัดพยายามราเดเก่งกับโซ่พี่นี้เราออกมาที่แทนรำ ชีวิตยายแหลมนานา แต่คนฟ้าและสิเพลงยอมนำฟังแต่เราออกผมนับยังตามแต่สุทนรำเป็นนักปลายควายผมเองไม่เคยเพลงอะไรและบางเพลงก็ด้วยจังหวะเพลง พยายามแก้และใจเองก็ดีใจที่ควานที่เราเสียจะกี่สตังค์ขอดูเอลเดนเซอร์โตเกียวมิวสิกหน่อยครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อย่าอย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่วไม่มีใครรู้จักเราหรอกเพราะว่าเราอยู่ต่างถิ่นหรืออาจจะมีก็ได้นะ เปิดเพลงอยู่ที่ฉ่ำป่ะ เร็ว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  เอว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  อัดปุ๊บอัดปุ๊บอย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่ว น้องยูริน้องยูริน้องสกายอย่าแผ่วอย่าแผ่ว แม่คิงแม่คิงแม่คิงน้องสแตมสแตมแม่วิกกี้พี่จูนี่ลุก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  ลุกลุกลุก ไปไปไป บัดนี้อย่าเล่นอย่าเล่า ผมยาวและสิ่งเขาต้องจำเนี่ยเนี่ยผมเดียวแท้เฝ้ารักมีลูกหอยนัง พักนี้เอาใจไป เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดักเตะกันเจียวกันจ้าใจใครอยากจะดูก็เอาไปที่โตเกียวมิวสิก ว้าว โตเกียวเราดังถึงเวียดนามเลยนะบอกไว้ก่อน ขนาดขนาดคนไทยเรายังรู้จักเลยบอกว่าโตเกียวสู้ๆแม่กินแม่กินเนี่ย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  เอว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  พี่มาเดียวแม่แม่จะแผ่วแม่ บัดนี้แกเรา ผมยาวและสีของน้อง คนเดียวแรง เฝ้ารัก ที่เอาใจ ที่ต้อง ไปที่ โตเกียวมิวสิก โตเกียวมิวสิกค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเด้อเวทีเราต่อเสียงเบิร์ดเลยเด้อ เสียงปรบมือให้พวกหนูหน่อยค่ะ
พี่น้องม่วนบ่จ้าม่วนบ่ สาวบึงกาฬคือม่วนคักแท้ม่วนกับเด็กๆโตเกียวมิวสิกโอ้ยสะอ่อน สะอ่อนอันเพลงน้องยูริดังไกลไปถึงเวียดนาม ลูกชายยิ้มเป้ยเป้ยอันอันเพิ่นลงรถเพิ่นได้ยินเสียงอันเพลงเจ้าของหวา แต่สะอ่อนเนาะจ้ะเป็นตาปลื้มอกปลื้มใจ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ผู้ใดติดตามก็สิดีใจนำเด้อพี่น้อง ดีใจอยู่เด้เนาะจ้ะ จั่งใดล่ะว่าอั่นลงรถไปได้ยินเสียงเพลงอั่นค่ายเจ้าของค่ายเพลงเจ้าของแม่นบ่บิ๊กก็สิยิ้มอยู่เด้เนาะดีใจ เอาเป็นตาม่วนตาม่วนเรือกระด้งก็ได้ น้องเจนนี่ก็จัดเต็ม เห็นอันเรือรอบๆข้างบ่พี่น้อง อันทริปอันทัวร์อันกลุ่มอื่นหั้นแหมเขาเจ้าก็สิว่าซุมนี้เป็นผู้ใดมาแต่ไส เด้เนาะเขาเจ้าก็มอง มาเป็นตาม่วนแท้คือสิว่าเนาะ เขาเจ้าก็สิรู้จักอันโตเกียวมิวสิกหลายก็บาดนี้ล่ะพี่น้อง